เอาละครับจังใดก็ตามครับมาพบกับผมถาวรย้อนตำนานช่องอีสานซุ่มห้าครับพี่น้องถึงตอนนี้ก่อนที่ฟังแค้นนะครับอ้าวมันมีเรื่องเกี่ยวว่าพี่น้องฟัง ก็ถือว่าเป็นเรื่องค่อนข้างซีเรียสก็ว่าได้พี่น้องครับแต่จะว่าในสไตล์ของช่องอีสานซุ่มห้าครับ วงการสงฆ์โอ้แตกตอกแหกแหกวัดเบื้องต้นก็คงจะบอกก่อนว่าพระสงฆ์องค์ดีๆก็มีหลายครับพี่น้องมื้อนี้ขออนุญาตครับเกาะกระแสพอเป็นกระแสจักหน่อยว่าครับว่า รถพระธรรมพี่น้องเกิดมาคงจะได้ยินนะครับไปนั่งฟังพระเทศน์นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนี่ครับก็ฟังไปมาเคลิ้มในรถพระธรรมในวงการสงฆ์ก็ตอนนี้นะครับมันรถพระธรรมแบบที่เฮาเคยสัมผัสมานะครับในวงการสงฆ์ตอนนี้มีเรื่องข่าวนะครับมาตลอดเวลารู้สึกจะกลายเป็นช่วงนี้ยิ่งมีสนามรบที่กัมพูชานะครับโอ้โหทหารผ่านศึกแต่ตอนนี้มาเจอกับพระผ่านศึกครับเพราะการตัดสินใจผิดพลาดนะครับ กลับออกสู่สนามรักพี่น้องครับคันหากฝึกฝนบ่เพียงพอนะครับโดยเฉพาะพระนะครับสมาธิบ่ดีเท่าที่ควรพี่น้องเอ๋ยบางคนอาจจะมองว่าพระผิดบางคนก็ว่าสีกาผิด แต่ว่าผมกะเอา50 50คนละครึ่งผมต้องเปรียบเทียบแบบนี้ครับสมัยก่อนสมัยพุทธองค์เนี่ยหากพระองค์ไหนหรือ ชีพราหมณ์หรือพวกนักบวชต่างๆที่จะออกบวชเนี่ยสมัยพุทธองค์ก็มีสิ่งมาผจญบ่ว่าจะเป็นเทวทัตหรือจะเป็นม่านต่างๆนะครับซึ่งก็จะมีแม่ธรณีมาเมื่อผมนะครับบีบผมให้น้ำท่วมพวกม่านก็ไหลนะครับเกี่ยวกับพระเทวทัตนี่ก็จะมีเทวดาอารักษ์ไปซอยพุทธองค์บรรลุโสดาบันว่าไงนะครับเนาะไผก็ตามที่มาเอาเงินจากทางวัดน่ะนั่นคือม่านผจญอย่างหนึ่งครับ แต่ขณะเดียวกันนะครับจุดบอดนั่นคือ พระเนี่ยอาจจะมีสมาธิบ่มั่นคงบ่แข็งแกร่งเท่าที่ควรก็เลยต้องไหลไปตามน้ำครับไปพร้อมอบายมุขนั่นแหละครับ
เสียงหรอก
ในมุมมองของผมพระดีก็มีพระที่ต่อสู้กับอบายมุขได้ก็มีพระที่สู้บ่ได้ก็มีเช่นเดียวกันกับทหารผ่านศึกก็อาจจะมีการสละชีพเพื่อชาติแต่ ของพระนี่ครับก็เป็นพระผ่านศึกครับผ่านศึกรักนะครับบ่เป็นศึกรบผ่านสีกา จนต้องมีการสึกออกมาเป็นสิบสิบองค์เลยทีเดียวครับ มันจะเกิดขึ้นได้นะครับตบมือข้างเดียวย่อมบดังผมหากเมื่อใดนะครับศีลเสมอกันเมื่อนั้นนะครับชวนกันออกศึก ทุกไร่ครับตายเรียบ บ่ดีก็ว่ากันไปดีก็ชื่นชมกันไป ฉะนั้นการหลงไหลในรสพระธรรมเนี่ยครับ การเลือกเอาละครับระหว่างพระธรรมวินัย หรือพระธรรมแบบพระกระทำครับเนี่ย แบบพระธรรมเองครับ นักเลงพ่อครับขอล่าศึก